เนี่ยทันเรื่อง
เปิดให้แนวดูในยูทูบ
ไม่ใช่พี่เราฉันคุกเข่าคานตกเก้าอี้แค่นี้มาใส่ใครว่าฉันเมาทุเรศเก้าอี้มันเหลื่อมกัน
คำสารภาพจาก ผู้ต้องหา เอาไฟสองหน้ามัน
จริง ขอปฏิเสธทุกข้อหา
แล้วแบบถามตุ๊กตากับกิ๊กที่จะมายืนรอข้างถนน
ท่วมไม่ท่วมแน่นอนเช้ามาแม่งสูงถึงอกไอ้เหี้ยกูตอบอะกูเฮ้ยกูเลยโทรหาไม้ไม่ท่วมไม่เหรอวะเฮ้ยกูเผื่อไว้อีกวันหนึ่งรอดเรือจอด ไม่ท่วม ก็ท่วมเมื่อไหร่ก็ไม่ท่วมแล้วมึงจะทำเหี้ยอะไร
เนี่ยเรือกินเบียร์สด
ถ่ายอะไรวะแม่
นี่สองคนนี้กินกันหน้าดำความเครียดหน้าแดงหน้าดำ
นั่นไหน
เบียร์
อยู่ตรงไหนนะ
แน่ไม่ต้องเลย
ใช่วังหิน74
ไอ้นี่ทำไมมันต้องมา
อะไร
จะไปเข้าห้องน้ำด้วย
อ๋อ ตอนนี้
ทุกเช้ากูต้องแพ็คกระเป๋า
แล้วเสื้อผ้าซักไงอ่ะ
ไม่มีที่รับซัก อะไรของมึง
จริงฉันถนัด
พี่ที่เล่นอ่ะ
จำได้ว่า
ไม่ต้อง
ไม่อาบน้ำกี่วันนะ พี่นี่ไม่อาบน้ำกี่วัน
อะไร
ตอนที่มึงทำโปรเจกต์ไม่ได้อาบน้ำกี่วัน
อะไร
กี่วันแนนบอกมา
ทำไมมันมีหลายรอบ
ผมมีอะไร ไอ้เหี้ย คำสารภาพครับว่าอีเนนไม่อาบน้ำนานสุด
รู้แน่จำไม่ได้แล้วมันมีหลายครั้ง
เข้าห้องน้ำห้องเดียวกับอีกิฟมันอาบน้ำ มันเสียเข้าห้องน้ำผู้ชาย แล้วกูจะไปหาต่อมัน โปรเจกต์วิชวลเดียวกันอีนี่เข้าห้องน้ำก่อนกู นี่แหละมันเข้าห้องน้ำผู้ชาย แต่มันเข้าคนเดียว
ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
เพราะพวกเราอาบกันสองคน